สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับก๊อฟก็ประจำอยู่นะครับที่สาขาฟอร์ดพระประแดงนะครับในบริษัทเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ พบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดสวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กันที่ตัวโฉมเดิมนะครับก็เป็นโฉมที่ gen ที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับก็เป็นตัว Cab นะครับ XL Plus Sport นะ ตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 692,000 บาทนะครับก็หรือฟอร์ดทำโปรโมชั่นอยู่นะครับก็ 599 นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ปลายโมเดลแล้วนะครับแต่เป็นรถที่แต่งนะครับ สวยในทุกรูปแบบการตกแต่งเลยนะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับสกู๊ปนะครับลูกค้าเลือกเป็นทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านแล้วเลือกสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปแรดสีแดงแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียว บนฝากระโปรงนะครับทั้งสองข้างนะครับยังติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับเป็นสีดำด้าน กระเถิบลงมานะครับก็ใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกับอัปเกรดไฟนะครับตัวนี้นะครับเต็มระบบเลยนะครับใส่โปรเจคเตอร์นะครับทรงกลมนะครับแล้วก็วงแหวนเป็นทรงกลมนะครับ สีลูกแก้วนะครับก็เลือกเป็น red eye นะครับแล้วก็ ไฟมัสแตง3คีบนะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ เปลี่ยนชุดแต่งหน้านะครับเป็น F150 SPIDER นะครับตัวหนังสือก็เป็นดำนะครับขอบแดงนะครับ ไฟ LED นะครับลูกค้าก็เลือกเป็น สีส้มนะครับ3จุด กันชนนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวไฟตัดหมอก นอกจากสวยแล้วนะครับต้องบอกกันนะครับออปชันที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับยังครอบคลุมเรื่องของ ทัศนวิสัยการขับขี่นะครับแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนี่นะครับตอนเปิดสเต็ปไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับก็ซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้วนะครับแบบมีหมุด ล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับเป็นแม็กของซุดนะครับ นี่คอบบ้าแบบนี้นะครับ จับคู่กับยาง Monster AT3 นะครับ แล้วก็ ราวหลังคานะครับสีดำด้านกันสาดเข้ารูป4ชิ้นนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้าน แล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับ สติกเกอร์เนี่ยนะครับมีแบบให้เลือกมากมายเลยนะครับหรือลูกค้าต้องการจะออกแบบด้วยตัวเองนะครับ ทางเราก็พร้อมนะครับที่จะออกแบบไปกับลูกค้านะครับ ข้อฝาถังน้ำมันนะครับสีดำด้านนะครับ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander ครอบไฟท้ายนะครับสีดำด้านเบ้ารองมือเปิดนะครับฝาท้ายนะครับทรงปลายดาบนะครับสีดำด้านสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับที่ฝาท้ายพร้อมเปลี่ยน กันชนท้ายนะครับเหล็กเป็นของ Outlander นะครับตัวนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับสีแดงแบบนี้ สวยงามเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้ สถานที่อาจจะดูแบบ ถ่ายวันนี้ดูมุมแคบจังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีแต่งรถแล้วก็มีปล่อยรถกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับชอบรูปแบบการตกแต่งนะครับแบบนี้ นะครับสามารถส่งรูปนะครับหรือคลิปนี้มาให้ก๊อฟได้นะครับ หรือสนใจ Ford Ranger Ford Everest นะครับรุ่นไหนแบบไหนนะครับสามารถ แอดไลน์นะครับหรือโทรมาคุยนะครับปรึกษานะครับเกี่ยวกับรูปแบบการตกแต่งนะครับโปรโมชั่นนะครับในแต่ละตัวนะครับ ก๊อฟยินดีให้บริการนะครับทั้งตัวโฉมที่ขายอยู่นะปัจจุบันแล้วก็ตัว Next Gen นะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ